ต้องบอกก่อนเลยว่าละมุนเป็นผงซักฟอกแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่
อืม
ตอบโจทย์คนยุคใหม่ คือเราเราไม่ค่อยมีเวลาซักผ้า
ครับ
เราต้องการลดเวลาลดแรงแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วย แช่ไว้หรือว่าซักกลางคืนไม่โดนแดดไม่อะไรไม่ต้องกลัวเลย เพราะไม่มีแป้ง
เออ
เขาทำได้ยังไงอะคะ
ไม่ได้ใส่สารเติมเต็ม ไม่ได้ใส่โซดาไฟ
อืม
ไม่ได้ใส่ส่วนผสมของแป้ง คราบบางคราบนะคะไม่แทบไม่ต้องออกแรงขยี้
เออ
ที่บอกว่าทุ่นแรงนี่หมายความว่าบางคราบอย่างถุงเท้านักเรียนเนี่ย
ใช่
อืม
แช่ไว้ สิบห้า นาที แทบไม่ต้องขยี้คือออกเลย
อย่างผมเนี่ยเวลาผมซื้อผงซักฟอกเนี่ย
ค่ะ
ผมจะเลือกสูตรเข้มข้น อย่างละมุนคือสูตรเข้มข้นแบบที่เวลาผมไปซื้อตามท้องตลาดไหมหรือว่ามันมันมันเจ๋งกว่ามันดีกว่า
เจ๋งกว่าค่ะ เพราะว่าของเราใช้ ตัวเอนไซม์กับออกซิเจนเพื่อไปสลายคราบนะคะ จะเข้าไปโดยที่เหมือนทำลายเชื้อโรคด้วยด้วยความอ่อนโยนอ่ะ อ่อนโยนกับเนื้อผ้า อ่อนโยนกับสิ่งแวดล้อม
ครับ